ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่เฮามาแต่ไปเวียกพี่น้องก็ฮอด สาวการ์ตูนกำลังเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ย สังเกตพี่น้องใบไผ่ ต้มเจ้าเฮือน มันจะเอาตูบน้อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮามัดเอาเชือกมัดเอาพี่น้อง สังเกตเชือกงัวพี่น้อง สังกะสีเฮาเอาไม้แนบเอาข้างใน มันบ่อยู่ ค้างเอาไม้ไผ่เฮ็ดนะพี่น้อง ยันบ่อยู่ตอกตะปูกะ
แต่นี่เฮาก็ยังย่านบ่อยู่คือกัน
แม่น มาเบิ่ง สาวการ์ตูนกำลังเฮ็ดหยังพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง แล้วมันกินอีหยัง ป๊าด
โอ้ย จุดจี่
ลูกชายกินจุดจี่ ป๊าดโธ่โธ่
สบายดีพี่น้อง
พ่อก็เลยบ่เรื่องอัน กำลังซ่อมผักกาดดอกพี่น้อง ผักกาดซ้อม
จุดจี่ไม่ได้คั่ว กินไม่ได้นะลูก
กินดิบพี่น้อง ลูกชายนะ หม้อนี่ก็จะเป็นหม้อ
คั่ว
คั่วหนูนาพี่น้อง
หนูนาพี่น้องมื้อนี้
หลานชายมาให้
เมนูแปลกๆ
กินหนูนาพี่น้องเอ้ย คั่วน้ำลาย น้ำลายพี่น้อง ซดกินพี่น้อง
แกง
แกงหนูนาพี่น้อง นี่พี่น้อง มันจะแจ้งไปในกล้อง เฮาก็บ่ค่อยดีคือเขาดอกพี่น้องเอ้ย
กล้องเก่าพี่น้องเอ้ย ตามไปนี่ละ
มัวๆ มืดๆ จั่งใดก็บ่ฮู้กล้องโทรศัพท์
ทำเท่าที่มีเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ดอกแคพี่น้องเอ้ย
ดอกแคแล้วก็ดอกผักสะไล
ใส่ยอดแค ดอกแคนะก็ยอดสะไล ผักกาดซ้อมนะพี่น้องเนาะ ปรุงพี่น้อง ใส่ปลาแดกหน่อยนึงพี่น้อง มันจั่งหอม เนี่ยมันมา ขาดบ่ได้คือปลาแดก
คาวพี่น้อง
ขาดบ่ได้คือปลาแดกเนาะพี่น้อง
ถ้าบ่ใส่เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นคาว
คาวเดียวหมด
เฮาต้องใส่คาวอีหลีนี่แหละนะพี่น้องเนาะ
บ่ แค่เราคาวเดียวหมด ตามด้วยแป้งนัว
ถ้ามันบ่พอจั่งใดเฮาก็ต้องใส่อันเกลือลงนำหลัง
แป้งนัวพี่น้อง
พอ บ่ต้องใส่หลาย เพราะหนูมันแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
มันมันอยู่แล้วหนู
แม่น
หนูนาพี่น้อง
แม่น
หนูที่เฮาไปใส่เก่าเอาธรรมชาติ หลานชายเอามาให้ ตามด้วยผัก
เอาผักลงค่ะ ผักค่ะ ผัก
ตามด้วยผัก มีผัก เดี๋ยวจะให้เบิ่งกัน เดี๋ยวให้เบิ่งดอกพี่น้อง ผักกาดซ้อมก็มี ลงไปคือดอกแคพี่น้อง
ดอกแค
ตามด้วย
กาด
ผักกาดซ้อมพี่น้อง กาดดอก มันเป็นดอกๆ นะพี่น้อง
แต่ว่าน้ำลายบ่ได้ของพี่น้อง
บ่หลายดอก เพื่อผักก็เป็นนี่ก็ไอ้ตุ้ย
สด
แล้วก็มีผักบัวนำพี่น้อง
ผักบัวเฮาลงน้ำพี่น้อง
ผักบัว แล้วก็มีใบยอดสะไลนำพี่น้อง นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนื้อมันก่อนพี่น้อง
แซ่บๆ มันแซ่บกระตูน
ตอนนี้ท่านคนมาเรื่อยๆ นะ
ว่าเฮาสิกินอัดพา
เพราะก็บ่ได้ จะค่อยมาถ่ายดอก อันนั้นมีใบอันนั้นผักไหม ยังวะ ใบอันผัก พี่น้องกำลังในที่พี่น้อง หอมห่วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย คั่วหนูนาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะพี่น้อง อาหารแบบสุดยอดแล้ว เพื่อจะได้กินง่ายเนาะ เพื่อจะได้กินง่าย เพื่อจะได้
บ่ได้กินจักเทื่อ เฮาก็สิได้กิน
เพื่อสิหากินได้เนาะพี่น้อง หากินยากพี่น้อง หนูนา หนูนาเนาะพี่น้อง บ่แม่นหนูซื้อเด้ แม่นเขาเจ้าเฮ็ดขายแบบเพาะขายเนาะ หนูธรรมชาติ
แม่เหียเลยค่ะลูก เก็บไว้
แซ่บๆนำกันพี่น้อง กินข้าวบ่ายๆพี่น้องเอ้ย คั่วหนูนาพี่น้องมื้อนี้ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง
สบายดีอีกรอบพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง คั่วหนูนา
สบายดีพี่น้อง อีกรอบหนึ่งพี่น้อง
ได้กินได้หลายๆรอบพี่น้อง หลาย บ่ผิดขอโทษขออภัยพี่น้อง
บ่ไว้กันเนาะ
บ่ ลิ้นพันกัน
คั่วหนูนาพี่น้อง เพื่อจะได้กินนะ แม่นของง่ายๆพี่น้องเอ้ย
ในรอบหลายๆปี ฟักกระตุนอย่างว่าจังซี่จริงๆอะ หลายๆรอบ ลิ้นไปเลย
มาใส่ผักหลายอย่างพี่น้อง
ของแซ่บบ้านเฮา
ดอกแค ผักกาดชอม
หากินยาก
ผักบัวพี่น้อง แล้วก็ยอดสะไล เครื่องเทศทั้งหลายอย่างพี่น้อง
คือมันนะขนม
ผักอะไรบ้าง
เออ
ส้มเฮาก็ ส้มเฮาใส่ก็คือน้ำส้มพี่น้อง
น้ำส้ม เฮาเฮ็ดเองกับมือ อันนี้เราผัดเห็ดเข็มซะกระตุน
อยากซดร้อนไปเย็นก่อน
อุ้ย ตกใจเลย เดี๋ยวว่าลูกก็ง่ายลัง
มันก็ปรุงมากก็เย็นไว้นะ มันอากาศเย็นเนาะ
อากาศต้ม
อากาศเย็น
ต้มน้ำ
ผักเลย
จะดึงผ้าแม่ขาดบ่ ตอนหนู มาทำปืนเอายังอะลูก บ่ บ่แม่เบิ่ง ลูกชายก็ได้
เจ้าปานนั้นบ่มัน
มันอยู่
กันมัน แต่มันหลายบ่อยากแซ่บมันนะ มันโพดอะไร
มันอีหลีเหมือนเนาะ
มันมีแซ่บ ขาวเลย ครับ ครับ ครับ
คันได้ตัวใหญ่ๆมาหมกพี่น้องคือสิแซ่บเนาะ
แม่น
มันบ่มีตัวใหญ่ติ
บ่กันน้ำ ตัวแต่หนูแล้วก็บ่คักอะ
มาเด้อ มาเด้อ มา
หนึ่งปลาเชื่อกินข้อนี่
กินไม่ค่อนอีกแล้ว กินหนึ่งปลาก็กินไม่ค่อนพี่น้อง
เอา <laughs>
แสดงว่าเคยกินไม่ค่อนแล้วปลาบูนนะครับเว้ย มาไหม กินแล้ว
กินไปดิ
ไปกิน
ฮะ
แซ่บ
แซ่บ แต่เราแค่บ่
เราแซ่บอีนั่งละ
มื้อแรกเขาจะเอาไปใส่ให้เพิ่นได้ มันสามโต
หัวท้องเนี่ย
หัวท้องบ่
ตัวใหญ่ๆเนาะไปกินลาบกิน
อืม
ตัวใหญ่ค่ะ
กลัวบ่แล้วแรงของมึงอ่ะ ก็ตั้งสินะเฮ้ยเขาบอกกินน้ำพ่ออะไรขวดท้องก็ได้ ไปปิ้งเขากินได้อยู่ก็หมกมันน่ะมันบ่พอหมกบ่เม็กเลย
มันกินโพด ต้องตัวใหญ่ๆหมก
ให้เสื้อไปสี่หาโตน้อยๆเขาก็แหละนะให้เสื้อ
ดูละ
เอาดอง ให้กินให้ไว้ลงทุน ร้อยหนึ่งเพียงก็ได้น้อยบาทเนี่ยวะ
อ่ะ
ให้ร้อยหนึ่งไป <laughs> ช่องมือคนกันเยอะ
อืม มันหมดแล้วเนาะ
ไปหมองเก้า
โอ้ยแม่นแล้ว
ไปล้ำเก้า
ส่งน้ำมันต์แล้วตัวไปยิบแล้ว
ตรงดำนะ ไปรู้ว่า
ย่อขาเถอะไปแรงเลยโดด ไปยิบ10 บาทเลยมัน
ตรงนี้ไปได้แล้ว
ก็ต้องหลับกูยังให้ตากเอากูเราก็ตากลงยิบ
หมดแล้ว
แรงเพราะมันบ่ได้แตกหูที่ไร มันแรง ฉีกลงขามัน ยกขาบาทเดียวอหย่างเลยเหรอ
แจ๊กเลย
กินได้บ่เขานะ
กินแล้วไม่ป้อนแล้ว
มากินข้าวแล้วกินแล้วยัง
ย้อนจะกินอันกินพวกกินกินแต่ขนม
อืม
นี่ ยำป้อนก็เขา
คนถือกินถือชิ้นกินเจโฉยังเนาะโฉ
กิน กินแต่หวาน
อะไรยังไง แล้วบ่กินข้าวขาวอันขาวไม่เชื่อกะ
แล้วป้าเรียกคนใหญ่หิว
แล้ว หนึ่งปลา แล้วใช้แต่ผักบัวหน่อยนึง
บอก พักหรือมีแมงแคง
อืม
พักมีแมงแคงเมื่อกี้นี่ กินไปเลยเชียร์คือเก่าเอา
ผักอย่างนี้ผักกาดใส่นะ เออเอามามันอยู่พวกมันเชื่อว่า ผักกาด ผักอันโชชมตัวนั้นก็ ฮุบไปเวิดไม่อยู่กิน
พักกับ
เออ
ดอก
เออ กินได้ได้ในสวนนะผักกาดนะมันซื้อมา
คือ
ในสวน
เออเพิ่ง เท่านะคือ
เออ
เท่า
เฮิงละ
อะไรก็
คือมันจะเฮิงเกิดแล้ว
มันเท่านะคือเขาก็บ่ได้เบิ่ง
อาหารกินได้แต่เด้อผักกาดดอกมันเป็นดอกนะเลยเนี่ยฮัก
ดอกบอก
เออ กระบงที่หาต้นมาเด้
จะใส่ผักสไลด์แน่ผักบัวแน่
เราสิไล่
ไม่เป็นน้ำแซ่บ
มันบ่คมพอบ่
ผม
คืออยู่
เอา
ไปนิดเดียวเนาะ
เออ
หอมหอม
ใส่เนื้อหอม ดอกแค่ในบ้าน
เดี๋ยวอยากเอาผักดอกแค่มันเดียววะ หมูนะ
เอาเมื่อไปแล้วเพื่อน
แล้ว
ตู้เย็น
แรงพอดี
พอยังแซ่บหลายตัวแมงมุมนี้
สามโต
จนจากบ้านเมื่อแบบ
ตัวเก่ายังตัวนึง เก่าตัวนั้น
จะให้ท้องสูงมากับก้อยแบบเบิด
อืม หมูวันนี้ไม่จะโตเขาเราก็ได้เนาะ ตัวเขาเผามาไว้ตัวเขาเผามาไว้เนาะ อันตัวนี้เขาได้มือสาวมันรู้เป็น
เน่าตรงนึง
แม่นบอก
มุนไม่ได้พานะมันเนี่ย
ตัวเขาได้บ้านเขาเผามาโหลด
หนูเพื่อนเฮ็ดมุนมาเลยพานี่หนูเพื่อนหน่อยบักฮัน
อืม
อย่าไปเฮ็ดมุนนะลูกย้ำพ้นพ้นสิพา
เออ
ลูกชายก็ดื้อแล้วเนาะ
เออ มาโลด
มาหาคนหูป่ะล่ะ
ไปกับห้องน้ำ
มาได้บ่ โอ้ย คือนึกว่าได้นะ กินไวเติบแสดงว่าเนาะ
ไวแล้ว
มาแล้ว มันก็เป็นที่กินใหม่ กินใหม่พี่น้องเอ้ย
เก่านี่ค่ะ พาจะถึง
บ่ได้ก็ได้
เจ้าบ่เอาหมอมานำ ไม่ได้บ้านหมอ
หมดแล้วได
เออ
เหลือแต่ผักหน่อยเดียวนั่น
หมอเบิดแต่บ่ให้เบิดพี่น้องเอ้ย มันแซ่บ ยังลูก หึ
ยัง
อ๋อ ไปแล้ว
ปลาเฮ็ดสองตอนแล้ว เฮ็ดสองตอนให้
ไปแล้วพี่น้อง เก็บภาพไว้แค่นี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี